ด้านข้างเราก็ให้ชิดกับเมล็ดเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะแบ่งมะม่วงออกเป็น3ชิ้นนะครับเพื่อนๆ 1 2 3นะครับ ชิ้นละ3ชิ้น สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้บ่าวชาก็จะพามาดูเรื่องการทำเกษตรอีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องการ แปรรูปสินค้าทางการเกษตรนะครับ ก็คือ ถามว่าทำไมเราถึงต้องแปรรูปสินค้าทางการเกษตรนะครับ หรือว่าผลผลิตทางการเกษตร ก็เพราะว่าเมื่อเราทำการเกษตรแล้วนะครับ เช่น ทำไร่นาสวนผสมทำโคกหนองนา หรือว่าทำสวนต่างๆนะครับ ก็เราก็จะมีผลไม้นะครับ ไว้ให้เรา ได้อยู่ได้กินแล้วก็เมื่อผลไม้มีเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ ทำการค้าหรือว่าทำแปลงรูปเพื่อที่จะขายให้กับลูกค้านะครับ หรือว่าจะจำหน่ายออก นะครับ เช่นกล้วยนะครับ กล้วยเราก็จะทำกล้วยตากกล้วยเชื่อมนะครับ หรือว่ากล้วยฉาบ นะครับ มะม่วงเราก็จะทำมะม่วงดองมะม่วงแช่อิ่มมะม่วงกวนอย่างนี้นะครับ เรียกว่าการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรสำหรับวันนี้ บ่าวชายจะพาเพื่อนๆมาทำ มะม่วงดองแช่อิ่มนะครับ โดยที่บ่าวชาได้ดองมะม่วงไว้แล้ว เดี๋ยว ไปดูการทำกันนะครับ มะม่วงดอง นะครับ ตักไป ครับมะม่วงแก้วบ้านดองนะครับ นี่นะครับ ตักได้แล้วมะม่วง เดี๋ยว เอามะม่วงออกจากถังมา ก็เอามาล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำ เสร็จแล้วก็นำมาฝานเปียกนะครับเพื่อนๆฝาน ปอกเปลือก ปอกเปียกแล้วจะได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆน้ำปูนใสนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณ น้ำ ครึ่งถังนะครับ ต่อปูนใสประมาณเท่านี้นะครับ ก็เรามาดูการผ่า มะม่วงกันนะครับ แบ่งชิ้นมะม่วงนะครับ ผ่าโดยการ ผ่าด้านข้างนะครับ ให้ชิดกับแกนหรือว่าชิดกับเมล็ดนะครับ นี่นะครับ ให้ชิดกับเมล็ด ด้านข้างเราก็ให้ชิดกับเมล็ดเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็จะได้แบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะแบ่งมะม่วงออกเป็น3ชิ้นนะครับเพื่อนๆ 1 2 3นะครับ ชิ้นละ3ชิ้น หลังจากผ่าเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอา มะม่วงใส่ในโหล หลังจากนั้นผม ก็จะเอาน้ำปูนใสที่เตรียมไว้นะครับ ที่ละลายไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ น้ำปูนใสเขาก็จะ ฝุ่นเขาก็จะนอนก้นนะครับ ข้างบนก็จะเป็นปูนน้ำปูนใส เราก็ตักเอาน้ำด้านบน มาใส่นะครับ ก็จะได้ มะม่วงแช่ในน้ำปูนใส ทิ้งไว้1 คืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ดูกัน ได้1 คืนแล้ว ผมก็มาล้างนะครับ ล้าง3น้ำล้างเพื่ออะไร ล้างเพื่อให้ น้ำปูนใสที่เกาะอยู่กับมะม่วงนะครับ ออกนะครับ ให้เขาสะอาด หลังจากนั้นก็จะไปนำบรรจุภาชนะนะครับ บรรจุที่เราจะใส่ในน้ำเชื่อม นะครับ มาถึงขั้นตอนการทำ น้ำเชื่อมกันนะครับ น้ำเชื่อมผมก็จะใส่อัตราน้ำตาลใส่ลงไปในน้ำนะครับ เพื่อทำน้ำเชื่อม อัตราส่วนนะครับมะม่วง 5 กิโลกรัมต่อน้ำตาล 1 กิโลนะครับเพื่อนๆ แล้วผมก็จะเติมด้วย ผงขมิ้นไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เพิ่มความเหลืองของ น้ำนะครับ กวนน้ำตาล เมื่อเห็นว่ารสชาติได้ที่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ นำไปรับประทานหรือว่านำไปจำหน่ายได้นะครับเพื่อนๆ มะม่วงแช่อิ่มครบ 2 วันนะครับ 2 วัน ก็เอาออกจากตู้เย็นนะครับ เรามาดูว่าผลการ จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือมะม่วงแช่อิ่มนะครับ หลังจากที่เราแช่ไว้ในตู้เย็น 2 คืนแล้วเรามาดูนะครับ ว่าสีสันสวยงามไหมนะครับ ก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับผม เดี๋ยว แช่อิ่ม หากเพื่อนๆสนใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ มี เทคนิคการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร หรือว่าการถนอมอาหารดีๆ ก็จะนำมาฝาก เพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ